สบายดีคนมักเลขเด็ดบริกูทุกคนเลยครับผม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด จะมาลงแนวทางเลขให้มีเลขฮานอยสี่เวลา แล้วก็มีดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็มีหุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้ แล้วก็มีอ่าลาวสตาร์นะครับผม ขอให้เฮงเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปเอาแนวทางอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เด้อ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ สามารถกดติดตามผมไว้ได้เลยจ้า ขอขอบใจหลายๆที่กดติดตามผม ขอขอบใจหลายๆครับ สบายดีคนมักเลขเด็ดบุญครูทุกคนเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมจะมาลงแนวทางเลขให้เนาะ อ่า เริ่มที่ลาวสตาร์เลยเนาะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันสี่ วันนี้ลาวสตาร์ให้เด่นไปที่ หก กับ ห้า เลขเรียงให้ไป แปด เก้า หนึ่ง สาม จับใส่ไง หก ห้า หก แปด หก เก้า หก หนึ่ง หก สาม ห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลย มี แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม ปิ้นกลับด้วย ผมเจาะให้ ผมเน้นไปที่ สาม หก กับ สาม ห้า แล้วก็มี สาม แปด สาม เก้า เลขสามตัวให้ไป ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ห้า บนล่างปิ้นกลับด้วยเด้อ ลาวสตาร์ขอให้เฮงเด้อ และมาต่อที่ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันนี้เนาะ ลืมเขียนเวลาให้แป๊บนึงเนาะ เวลา ศูนย์ ศูนย์ สามสิบนาทีกับเที่ยงคืน อ่า ตีสาม ศูนย์สาม ศูนย์ห้า นาที อ่ะ เวลามาแล้ว วันที่ สิบเอ็ด จะเป็นเวลา เที่ยงคืนวันนี้ สามสิบ นาทีเลขออกเนาะ แล้วก็มีวันที่ สิบสอง จะเป็นเวลาตีสามห้านาที ดาวโจนส์ วี ไอ พี ให้รูด เด่น ห้า กับ หก เด่น หก กับ ห้า รูด ย้ำว่ารูด หก รูดไปกลับ รูด หก รูดยังไง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า ปีนกลับไปกลับด้วยเนาะ รูดบนล่างเหมือนกันทั้งสองเวลา ถ้าไม่ออกเวลาหนึ่งก็ให้ต่อเวลาหนึ่ง ผมเน้นไปที่ แปด หก เลขสามตัวให้ไป แปด แปด หก แล้วก็รูดห้า รูดยังไง ย้ำว่ารูดห้า รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับ บนล่างเหมือนกันเลยทั้งสองเวลา รูดห้า รูดยังไง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า อันนี้รูดตรงๆ ไม่ต้องกลับ บนล่างเหมือนกันทั้งสองเวลานะครับ ขอให้เฮงดาวโจนส์วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง เด้อ และมาต่อที่ อ่า หุ้นจีนเช้าบ่ายวันนี้เนาะ หุ้นจีนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันสี่ ตอนเช้ากับตอนบ่ายวันนี้ ให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ หก เรียงให้ อ่า เด่นไปที่ เจ็ด กับ หก เนาะ รูดตรงๆ เนาะ ถ้าเลขมันเข้ามันจะเข้าตรงๆ เนาะ รูดยังไง รูด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า ตรงๆเลย รูดหก รูดยังไง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า รูดตรงๆ บนล่างเหมือนกันเลย อ่า ต้องตอนเช้ากับตอนบ่าย ถ้าไม่ออกตอนเช้าก็ให้ต่อตอนบ่าย ขอให้เฮงๆเด้อ วันที่ สิบเอ็ด วันนี้ มาปิดท้ายด้วยฮานอยสี่รอบสี่เวลาของเรา ฮานอยเวียดนามอันเดียวกันเด้อ เด่นไปที่เก้ากับแปดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันสี่วันนี้เด่นเก้ากับแปดเรียงให้ไปหนึ่ง สอง สี่ ห้าจับใส่ยังไง เก้า แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า สี่ ห้าแล้วแต่พี่น้องชอบเลยปีนกลับด้วย ทีนี้ผมเน้นให้เก้า หนึ่ง สอง เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง เลขสามตัวให้ไปสอง แปด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ผมคิดว่ามีสอง แปด อ่า แปด หนึ่ง ศูนย์ด้วยเนาะผมไม่ได้จับใส่ลืมจับใส่ให้พี่น้องจับใส่ได้เลยเด้อ เนาะตามนี้เลยทีนี้สูตรเทียบทำออกมาได้ประมาณนี้ ใครชอบสูตรเทียบเอาสูตรเทียบไปจับใส่ใครชอบสูตรสามตัวเอาสูตรสามตัวถ้าไม่ออกสามตัวมันจะออกสองตัวได้เหมือนกัน ผมคิดว่าแปด หนึ่งกับแปด สองมาแรงเพราะติดสูตรสามตัวด้วยแล้วก็มาติดสูตรเทียบด้วยเนาะ สูตรสูตรนี้ด้วยเนาะแปด หนึ่ง แปด สองมาแรงวันนี้ หรือว่าจะเป็นเก้า หนึ่ง เก้า สองดีก็สามารถไปสลับจับใส่เองได้เลยฮานอยสี่รอบสี่เวลาวันนี้ขอให้พี่น้องเฮงๆทุกๆท่านเลยขอขอบใจจ้า เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยเนาะขอขอบใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบใจผู้ที่กดติดตามเด้อขอขอบมกขอขอบใจหลายๆขอให้ทุกท่านเฮงๆวันนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบ สองพันสี่ สบายดีบุญคุณทุกคนจ้าสบายดี